สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องเบลบัมโบไปทีวีนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมา cast เกมใน map BROOKHAVEN นั่นเองนะคะ BROOKHAVEN แบบนี้เลย อันนี้นะคะ BROOKHAVEN เขาออกใหม่ค่ะ เป็นแบบคริสต์มาสเลยนะทุกคน แบบดีมากนี่เป็นไงเบลก็แต่งตัวใหม่แล้ว เราจะไม่ดูตอนแรกจะเป็นน้ำพุนะคะ แต่เบลยังไม่เคยได้แบบ cast BROOKHAVEN เลย ใช่ไหม ถ้าถามว่าทำไมถึงรู้เพราะว่าเราเล่นกันบ่อยมาก บ่อยมาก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 นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีข่าวดีจะบอกนะคะ ไหนใครติดตามช่องMichael TV บ้าง ตอนนี้นะคะ ช่อง Michael TV นะคะ จะมีส่วนร่วมในช่องเบลแมมโบไบทีวีนะ แต่ว่าตอนนี้เขาไปอาบน้ำอยู่ ก็เลยยังไม่ได้พูดคุย คลิปนี้ก็จะได้ลงเผยแพร่ออกไปก่อนนะ แล้วก็จะมีคลิปเบตงนะคะ ไปเบตง หรือว่าถ่ายร็อกไปเที่ยวนั่นเองวันปีใหม่ ตอนแรกจะแบบรอให้ถ่ายเลย แต่คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวคนดูนาน อันนี้ก็คือถ่ายวันที่อันนี้ของจริงนะ 14 ธันวา 2500 ด้านล่างอาจจะเห็นละเมิงผมแคปอยู่นะ นี่นะ ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย ตรงนี้นะ นี่นะ วันนี้นะ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว คืออะไร ก่อนคือก่อน
ว่าไง
จุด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 ก่อน
ไม่สามารถปิด
ถ้าเกิดการคือก็ได้เป็นอะไรคือ
ในคลิปมันปิดไม่ได้ เธออยากพูดเธอก็พูดมาเลย
เด็ดเด็ดเด็ด ถ้าไม่ทำได้ยินเขามาแบบ
ไม่น่าจะไม่ได้ยินละมั้ง เพราะว่า ไม่มันเบา เพราะมันเก็บ
วันนี้วันเกิดแม่เขาได้กินเค้กเองด้วยน่ากินมากอร่อยมากด้วย
จริงดิ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เมาส์มอยกันนานละ มา เริ่มเล่นกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะลงนะ ลงคลิปวันนี้เลยนะ วันที่ 14 นะทุกคน ธันวานะ 2504 64 นะ เอ้ย 64 นะ โอเคนะ วันนี้วันที่14 ธันวานะคะ 2 664 นะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยไป อันนี้นะคะ มันก็จะมีแบบออกใหม่ มันออกใหม่เรามาดูกันบ้างว่ามีชุดอะไร ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย ก็จะมีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเบลเคยมาเล่นแล้ว เบลก็จะแต่งตัวไปแบบนี้ ก็จะมีกล่องของขวัญเต็มเลย กล่องของขวัญเนี่ยก็คือจะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้ดู แต่งตัวเป็น วันนี้นะ แต่งตัวเป็นแบบนี้ก็ละกัน ว่าไงคะน้องพลอย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูขอเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเข้าใน YouTube ก่อนแป๊บนึง
ก็จะเป็นคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ ผมตอนแรกๆก็ไม่มีนะต้องเลื่อนลงไปด้านล่างหน่อย ด้านล่างก็จะมีนะ
เดี๋ยวหนูห้องเลย
ก็จะมี
เดี๋ยวหนูห้องหนูขอเล่นแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
นี่ผมทรงนี้ สวยน่ารัก perfect มากจ้า แม่ตรงส่วนของในนี้ก็จะมีไม้แบบนี้มีอันนี้ด้วยนะ แต่เราไม่ใส่ นี่อันก็มีนะ ช่วงนี้มีโควิดใส่แมสใส่แมส นี่มีแมสแบบนี้ด้วย น่ารักมาก เป็นเหมือน นี่โอ้ เป็นกวางเรนเดียร์นะคะ มาดูโซนกระเป๋ากันบ้าง กระเป๋าก็จะมีอันนี้นี่ ใส่แล้วมันก็จะ สะพายหน้านะคะ แล้วก็จะมี รู้สึกมันจะมีนี้อันนี้ก็เคยใส่แล้ว จะเป็นแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเลื่อนลงไป ก็จะมีต่างๆ มีของต่างๆนะคะ ต่อไปมาโซนนี้บ้าง ก็จะมีพวกแบบกวางเรนเดียร์มีอะไร มาที่หมวกเลยก็แล้วกัน หมวกก็จะมีเป็นแบบประมาณว่าเหมือนเป็นคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ คริสต์มาส คริสต์มาส tree Think about, think about, think about That's made by the ดัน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  Jingle bell, jingle bell, jingle. นี่เราแต่งตัวเสร็จแล้วไปลุยกัน ฮู้ฮู้ วันนี้นะ ไหนมาดูบ้างสิว่ารถมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับนวลนวล เฮ้ยมีเจ็ตสกีเปลี่ยนไปนะ ถ้าเกิดว่ามีหิมะนะมันจะแบบว่า เฮ้ยเข้ามาเล่นได้หรอ แล้วใครล่ะเนี่ย
เอาเป็นเอง
อ๋อแบมใช่ปะ
ใช่
อ๋อน้องแบมเข้ามาเล่นด้วยนะคะ น้องแบมคือที่นั่งซ้อนท้าย เบล cast เกมอยู่เบลไม่ว่างเดี๋ยวเบลไป โอเคนะคะพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่เรียกนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันต่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปโซนไหนกันดีที่คิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปที่บ้านก่อนเลยก็แล้วกันมาไปสร้างบ้านกันดีกว่า cast เกมอยู่ไม่ว่างแป๊บนึงเดี๋ยวไป cast เกมเสร็จเดี๋ยวไป นี่เบลู มา นี่บ้านหลังใหม่ทุกคน ว้าว so good นี่สวยไหมทุกคน สวยมา
มีที่เต้นด้วยอ่ะ
ก แชะ ครับรูปหนึ่งภาพ แชะโอเคเรียบร้อย
เอาค่ะ
มาเรามารีวิวบ้านกันดีกว่า เบลน้ำผลไม้มาเก็บไว้เบลด้วยเบลขอ cast เกมก่อน นี่นะคะก็ส่วนชั้นบนก็จะมีอ๋อนี่เป็นห้องนั่งเล่นนะ มีตรงนี้เป็นห้องนอนสวยสวยสวย จริงเคยเล่นแล้วแหละแต่มารีวิวให้ดูค่ะ นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะ นี่ รู้สึกเหมือนด้านล่างจะเป็นร้านขายขนมเนี่ย ก็จะมีพวก อันนี้เป็นห้องแช่แข็งวิหนาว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 ทิพย์นะคะหนาวทิพย์ <gasps> โอเค ตัวนี้เหมือนจะเป็นลานจอดรถแล้วก็เป็นที่เก็บของด้วย นี่นะ ส่วนตรงนี้เอ้ยตรงนี้เป็นลานจอดรถตรงนู้นเป็นห้องเก็บของนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ร้องเพลงก็จะประมาณนี้แหละ คือบอกก่อนเลยว่าแบบ Brookhaven ไม่ได้แค่มีเท่านี้ทุกคน มันแบบมันเวอร์กว่านี้นะ เดี๋ยวขอแวะไปบ้านตรงนี้ก่อนแวะออกมานอกบ้าน เก็บเปิดบ้านละโอเค นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีลานจอดรถสองอันนะรู้สึกเหมือนอันจะแบบสร้างเป็นห้องเก็บของก็ได้นะ ประมาณนั้น เดินทะลุไป หลังบ้าน โอ้นี่ก็จะเป็นแบบที่นั่งเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เดี๋ยว อ่ะเพื่อนๆก็ต้องสงสัยว่า
อย่ามานั่งที่โบ
อยู่แค่นี้เหรอ
อย่ามานั่งที่โยแบม
ทุกบ้านของ Brookhaven นะคะจากปกติเนี่ยใครที่มาเคยเล่น Brookhaven แล้วใครเคยเข้ามาจะรู้ว่า
เจ๊เพิ่งยกแรง
บ้านใน Brookhaven แวบมาหน้าบ้านเจ๊ บ้านใน Brookhaven เนี่ยไม่ได้แค่ แบบบ้านแค่นี้อันเดียวมันอัปเดตนะคะทุกบ้านจะจัดธีมเป็นคริสต์มาสหมดเลยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่าง บ้านหนึ่งให้ดู
ถ่ายคลิปก่อน
บ้านหลังแรกเลยนะ บ้านนี้จะเป็นบ้านที่เป็นรู้สึกว่ามัน สร้างได้เยอะมาก
เป็นบ้าน
เป็นบ้านที่ กินแต่ว่าเบลถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงนะมา เบลจะรอทั้งหมด6 นาทีระหว่างรอนะคะ ไปแบมซ้อนท้าย ไป Let's go โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปนะคะตรงนี้ก็คือ Brookhaven เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีแบบที่พักให้ เป็นคล้ายๆหอพักตรงนี้จะเป็น
แล้วก็นี่คือเครื่อง
เครื่องบิน เป็นสนามบินตรงนี้เป็นลานเต้นนะ รีวิวให้ดูใน Brookhaven นะคะ Brookhaven อัปเดตแล้ว อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
ฟัง
เขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ อันนี้ก็จะเป็นร้านต่างๆมีร้านเกมร้านบาร์ ก็จะมีโรงเรียนตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน มีโรงพยาบาลแล้วก็ตึกด้านบนเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปได้เป็นโรงพยาบาลชั้นเดียวแล้วก็มันจะมีทะลุขึ้นไปโรงพยาบาลร้างด้านบนจะเป็นโรงพยาบาลร้าง นั่นก็คือชั้น2นั่นเอง ก็จะเป็น
20 20 20
ก็จะมีแบบปั๊มน้ำมันแต่ยังไม่เคยไปตรงนี้เนี่ย
30.
นี่เราก็จะพาทัวร์นะ ไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆทีนี้นะ เดี๋ยวเราจะไป
ไปท่องแม่สูตรคูณ เดี๋ยวจะสอบแบมโบ
อัดคลิปอยู่
เดี๋ยวมาออกนะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นเราจะไปดูกันเราไม่เคยไปนะทางนี้
บูไปกินงูหัวเกลือเปล่า
เพราะไม่เคยเข้ามา ไม่เคยคิดที่จะเข้ามา เป็นโซลาร์เซลล์ยังไงไม่รู้อะ
ถ้าอิ่มก็ค่อยกิน
อาถึงว่าจะเกลือจะอดทนอยาก
อยากรู้ว่าทุกคนไปอยากรู้
กินเกมตั้งนี่เรียงหมดเลยอะที่บนคนท่องหมดเลยนะ
ไป เรานั่งกัน
2 1 2 2 2 4
ไปเรื่อยๆนะคะ
2 3 8
โอ้
6 1 3
ตรงนี้น่าจะชนแล้วล่ะ นี่ไงไปไม่ได้ละ
2 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 3 3 5 15 3 6 18 3 7 20 3 8 24
ไปกันครับทุกคน
5 27 30 30 31
สุดน่าจะหมดแล้วแหละ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
2 36
ทีนี้กำลังทวนความจำอยู่ว่า
E 1 E E 2 8
เราจะไปไหนกันดี
E 3 12 E 4
มันยังมืดอยู่เลยอ่ะก็เลยยังไม่
5 26 24 E 7
อยากพาไป
28 E 8 31 E 8 32 E 9 36
นี่เราจะมารีวิวให้ดูนะ
41 เป็น
ใครอยากดูละครเกี่ยวกับการอันนี้เดี๋ยวไปดูได้นะ
62 จะไม่ห้องแม่สี่หรอแบม
เดี๋ยวเบลจะ stream
5 1 5 5 2 6 8 5
ไม่ได้ stream หรอก เดี๋ยวจะ cast ไว้ cast ไว้
5 2 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6
ตอน ไหนสักตอนนี่แหละเดี๋ยว cast ไว้ เดี๋ยว cast ไว้ให้ น่าจะ cast ตอนนี้ทำละครสั้นเพราะตอนนี้ไม่มีใครว่าง จะมา cast กับเบล เบลก็จะมารีวิวประมาณนี้
5 9
แล้วก็
5
รอรถกัน
5 6เป็น 50 51
เอ้ยไม่ใช่รอรถสิ เหลืออีก3 นาทีนะคะ 3 นาทีนี้เราจะทำอะไรกัน
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 20
มาเดี๋ยวเราจะไปทำอาชีพกันกัน นี่เราจะไปเที่ยว
6 5 36
dance ไป dance กันดีกว่า
6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54
นี่มันเปิดแล้ว
6 10 เป็น60 61เป็น 60 62เป็น
เปิดแล้ว ได้ เดน เอา
2เป็น 72
นี่ท่าเป็นไงท่าไอ้ยะดูท่าสะด้วยโอ้โห
7 1 7 7 2
ยะคนมาเตะกับนอนนอน
7 4 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 40 7 6
อะตึงอะตึงอ่ะ คุณใจกันปิ้วปิ้วปิ้วเธอและฉันมองปิ้วปิ้วปิ้วคุณใจกับปิ้วปิ้วปิ้ว
9 7 8 56 7 9
ขึ้นมา
63
เธอและฉันหมุนปิ้วปิ้วปิ้วดวงใจกัดติ้วติ้วติ้วเธอและฉันหมุนติ้วติ้วติ้ว
70 70 71 เป็น 71 72 เป็น 80
ใจมันปิ้วปิ้วปิ้วเหมือนจะคิดใน
4
TikTok นะทุกคนอปัตติ
8 1
อปัตติเตเตมาอปัตติยะอปัตติตึงตึงตึงอปัตติตึงอปัตติตึงตึง
3 4 8
โอ้โหยังสวยอ่ะเอา
8
เดินไปด้วยเต้นไปด้วยเอ๊ะ
8 8 6 56 8 8
เอ๊ะ เอ๊ะยังเต้นอยู่อ่ะ
44
เอ๊ะพอเฮ้อะ
8 9 73 80เป็น 80 81เป็น82
แต่ อุ้ยฉันว่าไปร้านเสริมสวย
82 เป็น 96 91 9 92 18 93 27 94 36
ไปต่อไปต่อ
95 45 96 54 97 63 98 72 99 81
ตรงนี้คืออพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ก็จะมี
90เป็น 90 99 90เป็น 90 91เป็น 99 92เป็น 108
7 ถึง 6 มีอยู่แค่ 2 ห้องในอพาร์ตเมนต์ 1 ถึง 5 จะเป็น
10 1 10
เป็นหอ
12 20 13 30 14 40
ส่วน 7 6 ถึง 7 นะคะ จะเป็น
15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 เป็น 100
อพาร์ตเมนต์ แล้วก็ ตั้งแต่ อะไร มีคนแต่งเป็นซานต้าด้วยนะแต่งได้นะ
10 11เป็น 110
มีคนขโมย
ไม่ใช่นะ คือซานต้า
10 12เป็น 120
คือหมายว่าคนที่ใส่หน้ากากดำอ่ะ
ไม่เขาแต่งตามสไตล์เขา
11 1 11 11 2 22 11
เขาแต่งตัว
อันนี้มันสามารถทะลุได้นะทุกคน
3 32 11 4 44 11 5 55 11 6 60 61 7 77
ตรงมาร์เก็ต
อันนี้ก็
11 8 88 11 9 99 10เป็น110
เอ้ยอันนี้ไม่เคยขึ้น
11 11เป็น121
เฮ้ย
11 12เป็น132
เราสามารถทะลุมาที่บ้านได้อะครับน้องๆมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
12 1 12 12 24 12 36 12 4 48 12 5 60 12 2 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9
คือไม่เคยรู้มาก่อน
9 เป็น108
อุ้ยทะลุได้
12 10เป็น 120
ทะลุได้เฮ้ย เฮ้ย
2 11 เป็น 100
อะไรกันครับเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงอะครับนวล
อันนี้เราจะขึ้นไปขับ
นวลโอเค
2 12 เป็น 144
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนดีกว่า
หุงข้าวเสร็จแล้วค่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นสิขอเกมเกมกับเจ๊แป๊บนึงได้ไหม เจ๊ไปมาไทยเซ็ตใจให้มาด้วย
จะดู
ไปเซ็ตไทยเดี๋ยวนึงนะกลับมานี่มา
นี่ เราจะทำแค่บ้านเดียวนะ หลังจากนั้นเราจะรีวิว เราจบคลิปแบบง่ายๆเด๋ๆเลยนะ อ้าว รู้สึกเหมือนมันจะไม่ค่อยเป็นแบบคริสต์มาสแล้วอะทุกคน รู้สึกหน้าบ้านเปลี่ยนไปไหมไม่รู้มาดูรอบบ้านก่อน ก็จะมีแบบนี้
มันยังได้อยู่
รู้สึกยังไม่เปลี่ยนไปยังไม่เปลี่ยนไปก็ยังใช้ได้อยู่เอ้ย
ยังได้อยู่นะ
มาตรงนี้อัปเดตหรือเปล่าน่าจะไม่อัปเดตมันเป็นอย่างนี้แล้ว ว่ายน้ำได้แล้วเนี่ยโอ
มันเพิ่งอัปเดตตัวดี้ดียาก
นี่ยังมีหญ้าอยู่เนี่ย นี่เดินเข้าบ้านไป
ที่ล็อกบ้านเราจะเข้าบ้าน
ตรงนี้อ๋อยังเป็นคริสต์มาสอยู่นะทุกคน ตรงนี้ออกไปได้
เราต้องเข้าอีกด้านหนึ่ง
นี่ดูตรงนี้ก่อนตรงนี้คือ ห้องน้ำ
ห้องนอนแล้วก็ห้
ไปขึ้นไปชั้นบนกันเถอะ
องนอน
ตอนนี้คือห้องนอนนะ จริงๆรู้สึกเหมือนมันไม่ได้แต่งอย่างนี้นะบ้านหลังนี้จริงๆบ้านหลังนี้ ถ้าเกิดไม่ได้แต่งเป็นโซนคริสต์มาสถ้าจะไม่ผิดน่าจะแต่งเป็นอีกโซน แต่งเป็นอีกแบบนึงเลยแหละคือบ้านหลังนี้เป็นชอบมากมันแต่งเป็นธีมคริสต์มาสได้เยอะมาก อะแล้วสำหรับคนที่มาเล่นนะแล้วสมมติว่าเฮ้ยตอนนี้มีน้องแล้วอยากรับบทบาทเป็นแบบมี baby cot ก็กดไปตรงรูปเด็กกดติ๊กถูกนะ ก็จะมี baby cot ใครที่เล่นคนเดียวแล้วเอ้ยฉันเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถที่จะกดไปที่หน้าเด็กตรงนี้นะสมมติเราอยากสีฟ้าคือเด็กผู้ชายสีชมพูคือเด็กผู้หญิงถ้าอยากได้เราก็กดเด็กผู้หญิงแล้วก็จะมี เด็กอย่างเงี้ยไว้เลี้ยง ได้เราไม่เอาเราก็กดกากบาทติ๊กถูกด้านข้างได้นะคะอันนี้ก็จะคือ สอนเล่น Brookhaven อะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือตอนเช้าแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าแบบ ทั่วๆเลย
เขาใช้ชุดใส กินารุมา
ถ่ายรูปนิดนึง แชร์ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะคะ จบไปด้วยท่าเต้น2 3ท่า3 4ท่า นอนแบะตายมีด้วยนะ
นอนเซ็กซี่
นี่มีท่าเยอะมาก นี่บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นะคะ